แธงซ์ เปิดตัวสุดอบอุ่นแฟนๆกรี๊ดสนั่น debut ซิงเกิล Horizon Love E29 Music Identity อีทูไนน์ มิวสิค ไอเด็นติตี้ เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ แธงซ์ แธงซ์ พร้อมสร้างความแปลกใหม่กับซิงเกิลแรก Horizon Love Horizon Love เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน แธงซ์ Special Live Mini Fan Meeting สุด Exclusive ที่เต็มไปด้วยโมเมนต์สุดพิเศษ แธงซ์ แธงซ์ ศิลปินใหม่จาก E29 Music Identity ค่ายเพลงที่มุ่งเน้นการผลักดันศิลปินรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ สร้างสรรค์เข้าสู่วงการเพลงไทยประกอบด้วยสมาชิก perform ดีทั้ง 8 คนแบมแบมบุตรีกัญจารึก แบรี่อภิชยามอนลิน ตาต้าปุณณวัน ลีลาบูรณธนกูล เฟรชจิพัฒสอนเล่าลือชัย ซินดี้ซินดี โชเมอร์ เชียร์จิยาพัฒน์ตันติกิติชัยกุล เรรวิสรา เชี่ยวเวทและพัดจังนภัสนันรณเกียรติทุกคนพร้อมแล้วที่จะมาร่วมสร้างสรรค์ความสดใสให้วงการ T-Pop ไปด้วยกัน สำหรับงาน แธงซ์ Special Live Mini Fan Meeting เป็นงานเปิดตัวศิลปิน แธงซ์ แบบ Exclusive ที่ให้แฟนคลับในสตูดิโอและหน้าจอทางบ้านได้ทำความรู้จักกับ member ทั้ง 8 คนอย่างใกล้ชิด พร้อมพูดคุยถึงความมุ่งมั่นแบบไร้ขีดจำกัดของวง แธงซ์ แธงซ์ ผ่านมุมมองใหม่ที่สะท้อนชื่อเพลง Horizon Love การเดินทางที่มุ่งสู่เส้นขอบฟ้าของพวกเธอ ท่ามกลางวิวเมืองที่มีเสน่ห์และแลนด์มาร์กระดับโลกของดูไบตั้งแต่ตึกระฟ้าจนถึงทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ถ่ายทอดความหมายของเพลงผ่านภาพที่สื่อถึงความหวัง ความฝันและการมุ่งไปข้างหน้าเพื่อก้าวสู่จุดสูงสุดของเส้นขอบฟ้า งานนี้ได้โปรดิวเซอร์ชื่อดัง SPATCHIES น็อตสภโตนันรัตนชยามรมาช่วยรังสรรค์เพลง Horizon Love ให้มีมิติที่แปลกใหม่สะท้อนจิตวิญญาณของวง แธงซ์ แธงซ์ ที่ต้องการผลักดัน T-Pop ไปสู่ระดับสากล โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความน่ารักของศิลปินและแฟนคลับที่เดินทางมาร่วมชม MV กันอย่างอบอุ่น พร้อมแชร์ประสบการณ์การทำงานเบื้องหลังสุดท้าทาย นอกจากนี้ member ทั้ง 8 ยังได้แจกลายเซ็นและของที่ระลึกสุดน่ารัก ให้กับแฟนคลับก่อนจะปิดท้ายด้วยโชว์ performance Horizon Love ให้ชมกันเป็นที่แรกเพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึง ความสามารถของ แธงซ์ แธงซ์ ที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เช่นเดียวกับเส้นขอบฟ้าที่พวกเธอกำลังเดินหน้าไป เส้นทางสู่ขอบฟ้ากำลังเริ่มต้น มาร่วมสัมผัสบทเพลงที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรง แธงซ์ แธงซ์ พร้อมที่จะพาทุกคนไปสัมผัสเส้นขอบฟ้าพร้อมๆในเพลง Horizon Love ทุกสตรีมมิ่ง ชม MV Horizon Love ได้ทาง ติดตามผลงานของศิลปิน แธงซ์ แธงซ์ ได้ทุกแพลตฟอร์ม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แธงซ์ Official เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แธงซ์ Debut เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TPOP เครื่องหมายสี่เหลี่ยม E29 Music Identity เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Barrier แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบมแบม แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Fresh แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาตา แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซินดี้ แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชียร์ แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเร แธงซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุทธจัง แธงซ์